ปลอดประสพปลุกรัฐบาล ตั้งวอร์รูมประกาศหยุดราชการรับมือพายุ วันที่ 27 กันยายน 2565 ที่พรรคเพื่อไทย นายปลอดประสพ สุรัสวดี ประธานด้านนโยบายปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานด้านการจัดการน้ำ พรรคเพื่อไทย และอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรองผอ.ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติคนแรกของประเทศไทยกล่าวว่า รัฐบาลต้องเตรียมการรับมือกับพายุโนรูที่จะสร้างความเสียหายรุนแรงและความเสียหายให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยข้อมูลที่รัฐบาลควรรู้ได้แก่ 1. พายุโนรูจะเป็นพายุโซนร้อนที่ใหญ่ที่สุดลูกหนึ่งนับตั้งแต่ที่ประเทศไทยเคยประสบมา 2. ขนาดของพายุลูกนี้ครอบคลุมเนื้อที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง รวมพื้นที่ทั้งหมดครึ่งหนึ่งของประเทศ หรือมากกว่า 250,000 ตารางกิโลเมตร 3. ด้วยขนาดของพายุที่ครอบคลุมเนื้อที่ขนาดใหญ่ จะกระทบกับพี่น้องประชาชน 30-35 ล้านคน 4. พายุโนรูจะอยู่ในประเทศไทย 3-5 วัน โดยจะทำให้ฝนตกหนัก 100-300 มิลลิเมตร หรือมากกว่าในบางพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณฝนที่สูงมาก 5. ปริมาณฝนดังกล่าวจะเพิ่มน้ำท่า 100,000 ลูกบาศก์เมตร หรือเท่ากับปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพล 10 เขื่อน 6. เขื่อนขนาดใหญ่เช่น เขื่อนภูมิพล และเขื่อนสิริกิติ์จะมีความสามารถรับน้ำได้อีก 10,000 ลูกบาศก์เมตร และระบบน้ำในภาคเหนือรับน้ำได้อีก 10,000 ลูกบาศก์เมตร แต่ขณะนี้พื้นที่ภาคกลางอิ่มตัวแล้ว ไม่มีความสามารถซึมน้ำได้อีก ดังนั้นปริมาณน้ำฝน 100,000 มิลลิเมตร จะมีน้ำเหลือไหลลงสู่ภาคกลาง 70,000 ถึง 80,000 ลูกบาศก์เมตร และในบางพื้นที่น้ำจะไหลบ่าลงมาในลักษณะหน้ากระดาน 7. พายุลูกนี้เป็นพายุลูกที่ 16 แต่เป็นพายุที่ให้น้ำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อผสมความชื้นในทะเลจีนตอนใต้ และมีร่องมรสุมพัดผ่านตรงกลาง มีหน้าที่เป็นกับดักความชื้นที่ถูกป้อนจากมหาสมุทร รัฐบาลจึงต้องเร่งเตรียมการ 8. ปริมาณน้ำจากพายุโนรูจะไหลลงสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงเวลาเดียวกันกับน้ำทะเลขึ้นสูง ซึ่งยากต่อการระบายน้ำเป็นอย่างมาก 9. เชื่อว่าจะมีพายุเข้ามาอีก 1-3 ลูก แต่ความรุนแรงน้อยกว่า ทั้งนี้การคาดการณ์ดังกล่าว รัฐบาลต้องเตรียมการ 5 ข้อได้แก่ 1. ต้องเตรียมการเผชิญเหตุภายใน 24 ชั่วโมง โดยต้องทุ่มเทสรรพกำลังในการเผชิญเหตุใน 5 ข้อ 1.1 ตั้งหน่วยเผชิญเหตุประจำตำบล 1.2 เรียกทหารประจำการกระจายไปในตำบล เพื่อช่วยเหลือกำนันผู้ใหญ่บ้านในการเผชิญเหตุ 1.3 เตรียมเครื่องมือในการเผชิญเหตุให้พร้อม เช่น เรือบด เชือก และอื่นๆ 1.4 พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เช่น พื้นที่ราบควรใช้ทหาร ส่วนพื้นที่บนเขา เจ้าหน้าที่กรมอุทยานและกรมป่าไม้ ประจำการในพื้นที่ใกล้หมู่บ้านประชาชน 1.5 ตำรวจให้อยู่ในเมืองอย่างเดียว 2. เมื่อผ่านระยะ 3 วันไปแล้ว จะเป็นระยะค้นหาและช่วยเหลือ 2.1 เตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือให้พร้อม เช่น เรือ เฮลิคอปเตอร์ อุปกรณ์ให้กับกลุ่มงานทั้ง 3 กลุ่มข้างต้น 3. ระยะการฟื้นฟูต้องทำ 6 เรื่อง 3.1 นำบุคลากรในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาช่วย 3.2 นำบุคลากรด้านสาธารณสุขเข้ามาช่วยเหลือรักษาโรคที่เกิดจากน้ำนิ่ง 3.3 ส่งของใช้อุปโภคบริโภคให้ประชาชน 3.4 ใช้โรงเรียนและวัดให้เป็นประโยชน์ 3.5 นำทหารจากหน่วยช่างเพื่อมาซ่อมแซมสาธารณประโยชน์ 3.6 ให้กรมทางหลวงชนบทและกรมทางหลวงชลประทานซ่อมแซมสาธารณูปโภค 4 บทบาทของรัฐบาลที่ควรเป็น 4.1 ตั้งวอร์รูมของรัฐบาล ต้องเพิ่มการทำงานให้มีบทบาทที่ชัดเจนและจริงจังมากกว่านี้ จัดหาบุคลากรที่มีความรู้และอำนาจเต็มเข้าไปสั่งการโดยตรง และต้องเป็นคนรู้จริง ทั้งนักวิชาการ ผู้มีประสบการณ์ ผู้มีความรู้ 4.2 รัฐบาลต้องประกาศเป็นวันหยุดราชการทันที ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คือ 27 กันยายน 2565 เช่นเดียวกับเวียดนามที่กำลังดำเนินการแล้ว ทั้งโรงเรียน สถานที่ราชการ และอื่นๆ 5. การตั้งวอร์รูมในทำเนียบรัฐบาล ต้องเปิดระบบทีวีพูลและวิทยุพูลโดยต้องออกข่าวอย่างต่อเนื่อง สื่อสารไปยังประชาชน อย่างเช่น เมื่อครั้งเกิดภัยพิบัติสึนามิเมื่อปี 2547 เจ้าหน้าที่ที่รายงานของทีวีพูลประจำการที่ตนตลอด 6. รัฐบาลต้องสั่งให้รัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้อง ห้ามเข้าไปในพื้นที่ที่ประสบเหตุโดยเด็ดขาด ไม่ต้องลงพื้นที่โดยไม่จำเป็น สิ่งที่พรรคเพื่อไทยกังวลมากๆ คือ ขณะนี้โชคร้ายที่ประเทศไทยไม่มีนายกรัฐมนตรีตัวจริง สร้างความกังวลให้กับประชาชน เพราะไม่กล้าสั่งการหน่วยงาน พรรคร่วมรัฐบาลยังมีการแตกขั้ว ณ วินาทีนี้มีพายุใหญ่ลูกที่ใหญ่ที่สุดใน 3 ลูก เป็นเสียงเตือนภัยให้กับรัฐบาลในปัจจุบัน และรัฐบาลในอนาคต ว่าเกิดความผิดปกติ ซึ่งเชื่อได้ว่าเกิดภาวะโลกร้อน รัฐบาลต้องเตรียมตัว เตรียมแผน เตรียมสมองให้พร้อม พรรคเพื่อไทยเราคิดเรื่องนี้เยอะ เตรียมพร้อมไว้เยอะ เพราะผมเคยทำจึงรู้เรื่องนี้ ท่านต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจังตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ผมหวังว่าที่เพื่อไทยให้สติในวันนี้ท่านจะฟัง เราเตือนเพราะเป็นห่วงประชาชน เรามีความรู้ มีประสบการณ์ และไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนอีก ดร.ปลอดประสพกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.